ครับผมมอเตอร์ตัวนี้ยี่สิบห้าแรงนะครับ สี่โปลนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้นะครับตามสัญญานะครับผมตัวนี้นะครับจะต่อขนานสองนะครับผมอ่ะเขียนอย่างนี้เลยด้วยกันนะครับ ก็เลยแล้วก็เขียนขึ้นมา ทั้งหมด สิบสองชุดนะครับตัวนี้ สามสิบอ่าสี่สิบแปดร่องนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก้อนก็คือสิบสองชุดนะครับชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เฟส A เฟส B เฟส C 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 นะครับผมอย่างนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็เวลาพันนะครับอ่าเฟส A ลงมา เวลาพันก็จะนี่นะครับต่อหาง หางต่อหางนะครับหางหนึ่งต่อหางสี่นะครับ เวลาพันผมจะพันแบบนี้เพราะว่าพัน อ่า เขาเรียกอะไรอะพันบนนะครับ สามสามชั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ อ่า ต้นอ่าปลายเจ็ดหนึ่งสองสามสี่นับไปสี่นะครับมันจะไปตกเฟส A เหมือนกันนะครับเห็นไหม ออกมาแบบนี้นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับกับต้นที่เจ็ดนะครับ นี่ต่อขนานนะครับขนานกันนะครับผม แล้วก็ปลาย ที่สิบนะครับ ออกมานะครับ ปลายที่สิบนะครับต่อกับ ไอ้ไม่ใช่ปลายดิต้นที่สิบนะครับขอโทษทีต่อกับต้นที่สี่นะครับ นี่นะครับนี่ต่อแบบนี้นะครับแต่ละเฟสนะครับอันนี้ U นะครับออกมาก็เป็นปลายก็จะเป็น X นะครับผมอย่างนี้นะครับผม แต่ละเฟสเราก็จะต่อเหมือนกันนะครับต่อเหมือนกันนะครับแต่ละเฟส ตอนนี้เราก็ได้มาเฟส เอ่อเฟสเฟส A แล้วนะครับต่อไปสูตรก็คือหนึ่ง หนึ่งสามห้านะครับอ่าชุดที่สาม สูตรของมอเตอร์นะครับต่อหนึ่งสามห้านะครับ ออกมาเป็น V นะครับ ปลายที่สามนะครับ อ่านับไปหนึ่งสองสามสี่นะครับ ปลายที่สามต่อไปที่หกครับ เห็นไหมมันก็จะมา เฟส C นะครับ เสร็จแล้วก็เว้นไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่นับไปสี่นะครับเฟส C หางที่เก้านะครับ หางที่เก้า ต่อกับนับไปหนึ่งสองสามสี่นะครับ หางที่เก้าต่อกับหางสิบสองนะครับ นี่ หางที่เก้าต่อกับหางสิบสองนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะเอา ต้นนะครับ ต้นที่สามนะครับ นับไปเจ็ดนะครับนับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่านับไปเจ็ดต่อไปต่อกับ ต้นที่เก้านะครับ มันจะไปลงเฟส C เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เอาไม่ต้องไม่ต้องเอาออกมานะครับลืมไป ตัวนี้ไม่ต้องออกมานะครับ ไม่ต้องลากลงมานะครับ นี่นะครับมันลงมาแล้วนะครับเป็น V นะครับลืมไปนะครับขอโทษทีนะครับเสร็จแล้วก็ เราก็จะเอาหนึ่งสองสามสี่หกนะครับ นี่นะครับ ต้นที่หกนะครับ ดูแล้วจะงงไหมครับต้นที่หกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนับไปเจ็ดนะครับ ไปเจ็ดนะครับก็ไปต่อกับ ต้นสิบสองนะครับ นี่ ถึงจะออกมานะครับ ต้นสิบสองออกมาเป็น Y นะครับตัวนี้ออกมาเป็น Y นะครับนี่นะตัวนี้ไม่เอานะครับ ผมลากผิดนะครับ ต่อไปสูตรเขาหนึ่งสามห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าชุดที่ห้านะครับทีนี้ ชุดที่ห้าก็ออกมาเป็น หางของที่ห้านะครับ นับไปหนึ่งสองสามสี่นะครับต่อหางที่แปดนะครับ หางห้าต่อหางแปดนะครับ รวมกันไว้นะครับทุกคนรวมกันไว้ ต้นที่ห้า ต้นที่ห้าออกมาเป็น W นะครับ W ต้นที่ห้าต่อกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนับไปเจ็ดนะครับต่อกับ นี่ครับต้น สิบเอ็ดนะครับ ต่อกับต้นสิบเอ็ดนะครับ นี่ ออกมาเป็น W นะครับต่อไป หางสิบเอ็ดนะครับ หางสิบเอ็ด ก็นับไปสี่นะครับ นับไปสี่ก็หนึ่งสองสามสี่ต่อกับ ปลายที่สองนะครับ หางสิบเอ็ดต่อกับปลายที่สองนะครับ อืมต่อกันไว้นะครับก็จะเหลือต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองนะครับ ก็นับไปเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวนะต้นที่สองนะครับนับไปเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับต่อกับ ต้นที่แปดนะครับ เนี่ยเฟส B นะครับก็จะลงเฟส B เหมือนกันนะครับ งงไหมครับ นี่ ออกมาเป็น Z นะครับ ตัวนี้ ออกมาเป็น Z นะครับ นี่นะครับ วงจร มอเตอร์นะครับ สี่โพสิบสองชุดต่อขนานสองนะครับ ตัวนี้ต่อเขาเรียกต่อขนานสองนะครับ ตัวนี้ นะครับ วงจรต่อขนานสองจะต่อแบบนี้นะครับ ผมนี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอาจจะถ่ายรูปแล้วก็ลงไว้ให้นะครับ ผมนี่นะครับ เป็นมอเตอร์ ยี่สิบห้าแรงนะครับยี่สิบห้าแรง จะกี่แรงก็ช่างนะครับ จะกี่แรงก็ช่างนะครับ ขอให้เป็นสี่โพนะครับ สี่โพนะครับ สี่โพต่อขนานสองนะครับ ขนานสองอย่างนี้นะครับ ผม ขนานสองจะกี่แรงก็ช่างนะครับ ถ้าต่อสี่โพถ้าเป็นมอเตอร์สี่โพต่อขนานสองต่ออย่างนี้หมดเลยนะครับ ต่อแบบนี้หมดเลยนะครับ ผม นี่นะครับ วงจรมอเตอร์นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ลงไปให้ ดูนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็ยาวไปครับ ผมแค่นี้ครับ ผมสวัสดีครับ